ขอเจริญพรวันนี้ลูกศิษย์มาหานะมาพร้อมกับปากกา มาพร้อมกับแอปเปิล แล้วก็มองเห็นมี สับปะรดด้วย นะก็เขาบอกว่าวันนี้กำลังเป็นกระแสพระอาจารย์ช่วยพูดธรรมะเรื่องนี้ทีก็บอกว่าจริงๆก็มาอยู่ในสำรับนั่นเนี่ยเต็มไปหมดวันนี้วันศาสตร์ไทย I have a pen I have an apple หรือ I have a pineapple ก็มีอยู่ในสำรับทั้งนั้น แล้วก็จึงบอกว่าวันนี้วันศาสตร์ไทยบุญใหญ่ที่ลูกหลาน มักจะทำบุญแล้วก็นึกถึงปู่ย่าตายายพ่อแม่เป็นพิเศษ แต่บางคนเขาบอกเขาไม่อยากกรวดน้ำให้กับพ่อแม่เลย เพราะเขามีความรู้สึกว่าแม้นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายล่วงลับไปแล้วแต่สิ่งที่ทิ้งไว้คือสมบัติที่แบ่งให้กับลูกไม่เท่ากัน เขารู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม จากสมบัติที่ได้ ก็จึงบอกว่าวันนี้เรามีสับปะรด เรามีสมบัติที่เป็น หลายๆประการถ้าหากว่าเรามีเพน เรามี paper กระดาษก็เขียน เขียนใส่ไปในกระดาษมีลูกกี่คนก็ฉีกกระดาษเป็นเท่านั้นใบ แล้วก็ม้วนม้วนบอกลูกเอ้ย สมบัติแม่อยู่ในนี้นะลูกลูกจับได้ที่แปลงไหนอย่าโทษคนโต เพราะมันเป็นบุญของลูกเองที่จะได้แปลงนั้นดีกว่าที่พ่อแม่จะไม่มีอะไรให้ไป ลองจับจับดู และถ้าได้แปลงไหนจะเป็นสมบัติชิ้นเล็กจะเป็นสมบัติชิ้นใหญ่อย่าได้โทษคนที่ให้สมบัติแก่ลูกเพราะร่างกายที่ให้มานี้ก็ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นใหญ่แล้วได้อะไรไปก็พึงดีใจและพอใจเท่าที่เรามีก็ดีกว่าวันนี้ I have a pen I have a apple หรือจะเป็น I have อะไรอีกหลายๆ have ก็เชื่อว่า บุญศาสตร์ไทยปีนี้อย่าได้โกรธคนที่ให้สมบัติเราดีกว่าเขาไม่ให้ เจริญพร